สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่ร้อนแรงตลอดกาล นั่นคือทิศทางราคาทองคำครับ ผันผวนกันมาเยอะคำถามคือ มีโอกาสไหมที่ราคาจะกลับไปแตะ 3,500 ดอลลาร์สหรัฐอีกครั้ง ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์หลายที่เลยครับ มองทั้งปัจจัยใหญ่ ๆ อย่างภูมิรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจโลกนโยบายดอกเบี้ย ค่าเงินดอลลาร์ สงครามการค้า หรือแม้แต่พฤติกรรมของรายใหญ่ ธนาคารกลางต่างๆ นะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะมากลั่นกรองกันดู ให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าแนวโน้มทองคำจะเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ ประเด็น 3,500 ดอลลาร์นี้น่าสนใจมากค่ะ จริง ๆ ความเป็นไปได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญเลยนะคะ คือความไม่แน่นอนหรือ uncertainty ถ้าสถานการณ์โลกมันกลับมารุนแรงมาก ๆ อีกครั้ง เช่น สงครามการค้าจีนสหรัฐมันลุกลาม หรือมีความขัดแย้งในกลุ่ม BRICS แรงขึ้น หรืออย่างสงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อแล้วหาทางลงไม่ได้จริงๆอะค่ะ โอกาสที่ทองจะทำ new high ก็มีสูงค่ะ
อ๋อ หมายความว่าปัจจัยอื่นอย่างลดดอกเบี้ยหรือดอลลาร์อ่อนค่า อาจจะไม่ใช่ตัวหลักที่จะดันไปถึง 3,500
ใช่ค่ะ ถ้าเรามองย้อนไปตอนที่ราคาขึ้นไปแถวแถว3,400 รอบก่อนนู้น แรงขับเคลื่อนหลักๆ เลยมาจากความกังวลเรื่องความไม่แน่นอนนี่แหละค่ะ ดังนั้นแม้ว่าการลดดอกเบี้ยหรือดอลลาร์อ่อนค่ามันจะเป็นปัจจัยบวกนะคะ แต่ถ้าไม่มีเรื่อง uncertainty รุนแรงมาเสริมอีกเนี่ย ก็อาจจะดันราคาไปถึง 3,500 ได้ยากหน่อยค่ะ
ครับครับ พูดถึงเรื่องลดดอกเบี้ยพอดีเลย การที่เฟดลดดอกเบี้ยรอบเนี้ยจะช่วยหนุนทองได้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือปกติแล้วการลดดอกเบี้ยมันก็ดีกับทองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลบวกมากอย่างที่หลายคนคิด เพราะตลาดก็รับรู้ข่าวไปพอสมควรแล้ว และอย่างที่บอกเมื่อกี้ ปัจจัยหลักรอบก่อนมาจากความไม่แน่นอน การลดดอกเบี้ยครั้งนี้เลยเหมือนเป็นตัวช่วยประคองราคามากกว่าค่ะ ไม่ใช่ตัวเร่งให้พุ่งแรงๆ
อือฮึ เข้าใจครับ แล้วเรื่องค่าเงินดอลลาร์ล่ะครับ ที่มีแนวโน้มว่าจะอ่อนลงเรื่อยๆ อันนี้จะส่งผลยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คาดกันว่าดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าลงนะคะ อาจจะเห็นดัชนีดอลลาร์หรือ dollar index ลงไปแถวแถว95 ได้เหมือนกัน เพราะส่วนต่างดอกเบี้ยหรือ spread นะคะ ระหว่างสหรัฐกับทางยุโรปญี่ปุ่นมันแคบลง พอดอลลาร์อ่อนค่ามันก็จะช่วยพยุงราคาทองคำไว้ได้ระดับหนึ่ง ไม่ให้ปรับตัวลงแรง แต่คงไม่ได้เป็นตัวผลักดันให้ราคาทะลุแนวต้านสำคัญสำคัญขึ้นไปได้ ถ้าไม่มีปัจจัยอื่นมาหนุนเพิ่มนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องการเมืองระหว่างประเทศหน่อยครับ ถ้าสมมุติว่าทรัมป์กับปูตินเกิดคุยกันได้ แล้วสงครามรัสเซียยูเครนมันจบลงจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้นกับราคาทองครับ จะร่วงหนักเลยไหม
ถ้าสงครามจบแบบชัดเจนนะคะ ไม่ใช่แค่หยุดยิงชั่วคราว อันนี้คาดว่าจะมีการปรับฐานหรือ correction ในราคาทองคำค่อนข้างแรงเลยค่ะ เพราะปัจจัยหนุนด้านภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitics ที่เคยดันราคาขึ้นมามันหายไป ตลาดน่าจะตอบสนองเร็วมาก แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่ามันอาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาแทน เช่นสงครามการค้าที่อาจจะกลับมาร้อนแรงขึ้นอีกก็ได้ ต้องดูภาพรวมๆประกอบกันไปค่ะ
น่าคิดครับ แล้วในมุมของนักลงทุนล่ะครับ ถ้าเกิดเริ่มเห็นคนขายทำกำไรทองคำออกมา เงินทุนพวกนี้น่าจะไหลไปทางไหนต่อครับ
ก็เริ่มมีสัญญาณเหมือนกันนะคะ จากบางกองทุนอย่าง ETF ในจีนที่เขาถือทองมานานเกือบปีแล้ว ก็เริ่มขายทำกำไรออกมา เพื่อจะโยกเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นที่ยังขึ้นน้อยกว่า หรือที่เรียกว่า laggard นะคะ เช่นหุ้นจีน หรือแม้แต่หุ้นไทยเองก็มีโอกาสในระยะสั้นๆนะคะ ช่วงไตรมาส 3 เนี่ย เงินอาจจะไหลเข้าตลาดตราสารหนี้หรือ Fixed Income พักไว้ก่อน รอดูความชัดเจนเรื่องดอกเบี้ย แล้วค่อยกลับเข้าตลาดหุ้นอีกทีในไตรมาส 4 ก็เป็นได้ค่ะ
อีกประเด็นร้อนที่เกี่ยวกับทรัมป์คือเรื่องที่ขู่จะเก็บภาษีนำเข้าทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์ เรื่องนี้ส่งผลกระทบแค่ไหนครับ
โห เรื่องนี้สร้างความผันผวนในตลาดฟิวเจอร์สหรือ COMEX มากเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ เลย ทำให้ส่วนต่างราคาหรือ spread ระหว่างฟิวเจอร์สกับราคา spot มันถ่างออกไปตั้ง 100 ดอลลาร์แน่แต่หลายคนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแค่คำขู่ทางการเมืองมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดเขาเก็บภาษีขึ้นมาจริง ๆ สมมติว่า 10%ราคาทองคำก็น่าจะปรับตัวสูงขึ้นตามต้นทุนที่เพิ่มขึ้น อาจจะบวกไปอีก 200-300 ดอลลาร์เลยก็ได้ แต่มันก็จะยุ่งยากพอสมควรเลยค่ะกับพวกสัญญาซื้อขายเดิม แล้วจริงๆ ทองก็ไม่ได้นำเข้าจากสวิสซะที่เดียวด้วย
ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วในสถานการณ์แบบนี้ ทองคำยังน่าสนใจสำหรับการสะสมระยะยาวไหมครับ แล้วถ้าจะทยอยซื้อมีแนวรับตรงไหนที่ควรจับตาเป็นพิเศษครับ
ทองคำยังถือเป็นสินทรัพย์ที่ดีมากนะคะสำหรับการกระจายความเสี่ยง หรือ diversify port โดยเฉพาะในยุคที่โลกมีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้ การที่ราคามันย่อตัวลงมาเนี่ยก็ถือเป็นจังหวะที่ดีในการทยอยสะสมสำหรับลงทุนระยะกลางถึงยาวค่ะ ถ้ามองในทางเทคนิค แนวรับสำคัญสำคัญก็จะอยู่แถวแถว3,200 ดอลลาร์ แล้วก็ 3,100 ดอลลาร์ค่ะ แต่ถ้าหลุด 3,100 ลงไป โดยเฉพาะถ้าหลุด 3,120 ดอลลาร์ แล้วเห็นสัญญาณ RSI ในกราฟรายวันมัน oversold ด้วย อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่ารอบการขึ้นใหญ่นี้อาจจะจบแล้วต้องรอพักฐานหรือสร้างฐานราคากันใหม่ ส่วนทองคำบ้านเรานะคะ ถ้าเห็นจังหวะที่ราคาทองโลกปรับลงมา พร้อมๆ กับเงินบาทแข็งค่าขึ้น อันนี้ถือเป็นจังหวะดีเลย อาจจะมองแนวรับแถวๆ51,000 บาทหรือต่ำกว่านั้นได้ค่ะ
ฟังดูแล้วสรุปคือสถานการณ์ทองคำตอนนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ มันมีความไม่แน่นอนจากหลายด้านมาก ๆ ทั้งภูมิรัฐศาสตร์ที่แม้สงครามบางจุดอาจจะคลี่คลาย แต่สงครามการค้าอาจจะแรงขึ้น นโยบายการเงินทั้งเรื่องดอกเบี้ยค่าเงิน และก็นโยบายที่คาดเดายากมากๆของผู้นำประเทศต่างๆ คือถึงแม้ว่าความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven อาจจะค่อยๆ ลดลงบ้าง แต่ปัจจัยหนุนอื่น ๆ อย่างดอลลาร์ที่อ่อนค่า ดอกเบี้ยขาลง หรือแรงซื้อจากธนาคารกลางทั่วโลก ก็ยังช่วยพยุงราคาไว้อยู่ค่ะทำให้ไม่น่าจะเห็นการปรับฐานลงแรงๆ แต่กลับกันการจะขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ ก็ต้องอาศัยปัจจัยกระตุ้นที่แรงมากๆจริง ๆ แนวโน้มระยะสั้นถึงกลางเลยอาจจะเป็นการแกว่งตัวในกรอบหรือ sideway มากกว่าค่ะ
สรุปได้ว่าราคาทองคำยังอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนสูงจริง ๆ มีทั้งปัจจัยหนุนปัจจัยกดดันคานกันอยู่ โอกาสเห็น 3,500 ดอลลาร์ก็ยังพอมี แต่ต้องขึ้นอยู่กับว่าจะมีปัจจัยความไม่แน่นอนที่รุนแรงพอเข้ามาอีกหรือไม่นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะว่านอกเหนือจากปัจจัยมหภาคที่เราคุยกันไปทั้งหมดแล้วเนี่ย มันอาจจะมีปัจจัยเชิงโครงสร้าง หรือปัจจัยซ่อนเร้นอื่น ๆ อีกไหมที่อาจจะส่งผลต่อบทบาทและมูลค่าของทองคำในระยะยาวมาก ๆ เช่นการเปลี่ยนแปลงบทบาทของทองคำในระบบการเงินโลกยุคใหม่ หรือการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจากสินทรัพย์ประเภทอื่น อย่างพวกสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องคอยติดตามกันต่อไปค่ะ